ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าใครใช้ผิดพลาดไปนะครับ เงินท่านสูญเลยนะครับ 3,000 บาทหายวับไปกับตานะครับ สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนเริ่มแล้วจ้า เปิดเงื่อนไขการรับและใช้สิทธิ์ละเอียดสุดไม่ยากอย่างที่คิดดูไว้จะได้ไม่พลาด ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เริ่มโครงการคนละครึ่งแล้วนะครับ แจกเงินให้กับบุคคลทั่วไปเป็นเงิน 3,000 บาทนะครับ ไม่ได้ให้ทุกคนนะครับ ให้เฉพาะ 10 ล้านคนที่ลงทะเบียนสำเร็จ ผมบอกได้คำเดียวนะครับ งานนี้แย่งกันอุตลุดอีกแล้วนะครับ โครงการดีมากนะครับ ท้ายๆสำคัญมากนะครับ ถ้าท่านไม่ดูท้ายๆถือว่าพลาดอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ารายละเอียดสำคัญจะอยู่ท้ายๆหมดนะครับ เงื่อนไขมาตรการคนละครึ่งแจก 3,000 บาท หลังมติครม.อนุมัติ ระยะเวลาโครงการก็คือตั้งแต่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 63 ใช้งบประมาณ 30,000 ล้านบาท รับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com วันเปิดให้ลงทะเบียน การลงทะเบียนนะครับ จะมีในส่วนของร้านค้ากับในส่วนของบุคคลทั่วไปนะครับสำหรับร้านค้าก็คือที่ที่ท่านจะต้องเอาเงินไปใช้จ่ายในร้านพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีเปิดในส่วนของร้านค้า แล้วก็เปิดลงทะเบียนในส่วนของบุคคลทั่วไปด้วยนะครับสำหรับในส่วนของร้านค้านี้นะครับ ในขณะที่ผมทำคลิปนี้ก็เปิดให้เข้าลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็คือ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ส่วนสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ จะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 63 ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไป หมดแล้วหมดเลย สังเกตนะครับว่ามาตรการนี้ไม่ได้กำหนดวันปิดนะครับกำหนดแต่ว่า 10 ล้านคนนะครับ มาตรการนี้แย่งกันแน่นอน 10 ล้านคน ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมจะต้องเป็นคนสัญชาติไทย มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่เพื่อใช้ในการลงทะเบียน การลงทะเบียนของรัฐบาลทุกมาตรการที่ผ่านมานะครับ จะต้องมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าสัญลักษณ์เลเซอร์นะครับ เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษ 2 ตัวแรกนะครับ แล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวเลขนะครับ ถ้าท่านไม่ได้ใช้บัตรรุ่นใหม่จะไม่มีสัญลักษณ์ด้านหลังบัตร อายุที่สามารถเข้าร่วมได้นะครับ ต้องอายุ 18 ปีในวันที่ลงทะเบียนนะครับ จำกัดจำนวน 10 ล้านคน แย่งกันลงทะเบียน งานนี้แย่งอุตลุดแน่นอน ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็สรุปง่ายๆ คือท่านไม่มีบัตรคนจนนะครับ ถึงแม้ท่านทำบัตรคนจนหายก็ไม่ได้ทำให้ท่านมีสิทธิ์มาตรการนี้นะครับ ถือว่าท่านมีสิทธิ์รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วนะครับ ส่วนมาตรการนี้นะครับไม่มีข้อห้ามอาชีพหรือข้อห้ามอื่นใดแต่อย่างใดนะครับ สรุปง่ายๆก็คือเขาห้ามเฉพาะบัตรคนจนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นข้าราชการ หรือท่านจะเป็นรัฐวิสาหกิจก็ลงได้นะครับ เขาไม่ได้ห้ามไว้ จะมีประกันสังคมก็ลงได้ เป็นเกษตรกรก็ลงได้ ได้รับความช่วยเหลือในมาตรการอื่นใดมาก่อนหน้านี้แล้วก็ลงได้ ลงได้หมดนะครับ แล้วก็งานนี้ไม่ได้จำกัดเลยนะครับ ใครรวยใครจนลงได้ทุกคนนะครับ เขาห้ามอย่างเดียวนะครับ ก็คือห้ามผู้มีบัตรคนจนนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มาถึงระยะเวลาใช้สิทธิ์นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าใครใช้ผิดพลาดไปนะครับ เงินท่านศูนย์เลยนะครับ 3,000 บาทหายวับไปกับตานะครับ และข้อมูลตรงนี้บอกได้เลยนะครับ มีช่องผมช่องเดียวนะครับ ละเอียดถึงขนาดนี้นะครับ ชมคลิปช่องผมบอกได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน หากได้รับ SMS นะครับ ไม่ว่าจะก่อนหรือในวันที่ 23 ตุลาคม ท่านต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน 14 วัน นับตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 63 ท่านจะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ในการใช้ครั้งแรกนะครับ 14 วัน เมื่อนับแล้วก็จะประมาณวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ ส่วนถ้าท่านได้รับ SMS หลังวันที่ 23 ตุลานะครับ ก็ต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน 14 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับ SMS จะใช้เท่าไหร่ก็ได้เช่นกันนะครับ ในการใช้ครั้งแรก เมื่อท่านใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน 14 วัน ดังกล่าวข้างต้นแล้ว จะสามารถใช้สิทธิ์ส่วนที่เหลือได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 หมายเหตุ หากไม่มีการใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในระยะเวลาข้างต้น สิทธิ์ที่ได้รับก็จะโดนดึงกลับ ไปเป็นสิทธิ์ที่เหลืออยู่เพื่อให้บุคคลอื่นมาลงทะเบียนรับสิทธิ์ที่ถูกดึงกลับไปทันที ท่านที่โดนดึงสิทธิ์กลับไป จะสามารถกลับมาลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการใหม่ก็ได้ หากยังมีสิทธิ์เหลืออยู่ แต่จะว่าไปนะครับไม่น่ามีแล้วนะครับ ผมถึงบอกนะครับ ถ้าท่านไม่เอาเงินที่รัฐบาลให้มา 3,000 บาทนี้ไปใช้ใน 14 วันตามเงื่อนไขตรงนี้นะครับ 3,000 บาทท่านจะหายวับไปนะครับ แล้วเชื่อว่าไม่มีทางได้คืนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านต้องจดไว้ให้ดีนะครับว่าไม่เกินวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ สิทธิ์ที่จะได้รับคนละ 3,000 บาทสำหรับสถานที่ใช้สิทธิ์ก็คือเอาไว้ใช้จ่ายร้านค้ารายย่อย หาบเร่แผงลอย ร้านที่เป็นแฟรนไชส์ที่ไม่ใช่นิติบุคคล และไม่รวมร้านสะดวกซื้อ หมายถึงร้านสะดวกซื้อที่เป็นนิติบุคคลนะครับ ถ้าสะดวกซื้อที่เป็นร้านส่วนตัวทั่วไปก็สามารถร่วมได้เช่นกันนะครับสำหรับร้านค้าที่เคยเข้าร่วมมาตรการอื่น จะต้องยืนยันเข้ามาตรการนี้ด้วยจึงจะใช้ได้ ไม่ได้เข้าร่วมโครงการโดยอัตโนมัติ และบางร้านแม้เคยเข้าร่วมมาตรการอื่นมาแล้วก็ตาม ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมมาตรการนี้ เพราะฉะนั้นนะครับร้านค้าที่ท่านเคยเข้าร่วมมาตรการ อย่างเช่น ร้านสุกี้ร้านชาบูที่ท่านเคยไปใช้บริการตามมาตรการเก่าๆนะครับ อย่างชิมช็อปใช้ หรือเราเที่ยวด้วยกันพวกนี้นะครับ มาตรการนี้บางร้านนะครับ ถ้าเป็นร้านใหญ่ ๆเขาไม่รับนะครับ ถือว่าไม่มีคุณสมบัติตามมาตรการนี้ท่านก็จะอดเช่นกันนะครับ ใช้ซื้ออะไรได้บ้าง ใช้ซื้อสินค้าประเภทอาหาร เครื่องดื่ม และสินค้าทั่วไป ไม่รวมลอตเตอรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ และก็การบริการ ยกตัวอย่างนะครับ คือร้านทำผม ตัดผม ทำเล็บ ทำอะไรทั้งหลายนะครับ แล้วก็ร้านนวดก็เช่นกันนะครับ ก็เป็นร้านบริการเป็นต้นนะครับ อาจจะมีนอกเหนือกว่านี้นะครับ การใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ให้ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังในเวลา 6.00 น. ถึง 23.00 น. ก็คือ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะครับ แม้ร้านค้าเขาจะเปิดอย่างเช่นเขาเปิดตี 5นะครับ ท่านไปซื้อก็ไม่ได้นะครับ หรือร้านค้าเขาเปิดถึงเที่ยงคืน ท่านไปใช้ก็ไม่ได้เช่นกันนะครับ ถ้าท่านเอาเงินไปซื้อในเวลานั้นนะครับ รัฐบาลก็จะไม่จ่ายท่านนะครับ หมายความว่าท่านใช้เงินตามแอปได้นะครับ แต่จะเป็นเงินของท่านเองนะครับ รัฐบาลจะไม่ช่วยท่านแม้แต่บาทเดียว เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะให้รัฐบาลช่วยจ่ายคนละครึ่ง ท่านต้องใช้จ่ายในเวลา 6 โมงถึง 5 ทุ่ม และร้านที่ท่านใช้ได้นะครับ ต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการดังกล่าวข้างต้นนะครับ คาดว่าถึงเวลาจะมีโลโก้ของมาตรการคนละครึ่งแปะตามหน้าร้านนะครับ อย่าลืมนะครับ บางร้านท่านใช้แอปเป๋าตังได้ก็จริงนะครับ แต่ถ้าร้านนั้นเขาไม่ได้ร่วมมาตรการนี้ ท่านก็เสียตังค์ฟรีเช่นกันนะครับ ท่านจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับ ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะมีมาตรการแก้ไขยังไงนะครับ คาดว่าอาจจะมีโลโก้ไปแปะตามหน้าร้านนะครับ ท่านก็สามารถใช้ได้อย่างสบายใจขึ้นนะครับ ในการใช้จ่ายนะครับ จะต้องจ่ายในแอปเป๋าตังไม่เกินวันละ 300 บาท หมายความว่าท่านจะใช้สิทธิ์ของรัฐบาลนะครับ ก็ต้องใช้ไม่เกินวันละ 300 ก็คือเราจะจ่าย 150 บาท รัฐบาลก็จะจ่าย 150 บาท สูงสุดต่อ 1 วัน ถ้าท่านจ่ายเกินวันละ 300 นะครับ ท่านก็จะได้ส่วนลดแค่ 150 บาท เช่นกันนะครับ สมมุติว่าท่านซื้อของ 500 บาทใน 1 วันนะครับ ท่านต้องจ่ายเอง 350 บาท เพราะว่ารัฐบาลออกให้แค่ 150 บาทนะครับ และเมื่อท่านใช้เต็มวงเงินแล้วนะครับ ถ้าท่านจะรอวงเงินกลับมานะครับ ท่านต้องรอในวันถัดไปในเวลา 6 โมงนะครับ ก็คือเวลาที่เขาเริ่มให้ท่านมีสิทธิ์นั่นแหละ พอ 6 โมงในวันรุ่งขึ้นนะครับ ปึ้ง ท่านก็จะได้ 150 บาทกลับมานะครับ ท่านก็สามารถซื้อของ 300 บาทได้เช่นเดิม แล้วท่านก็จะได้รับความช่วยเหลือ 150 บาท ในการจ่ายนะครับ ถ้าท่านจ่ายไม่เกินวงเงินนะครับ ท่านก็มีสิทธิ์จ่ายเพียงครึ่งเดียวนะครับ ความช่วยเหลือของรัฐบาลก็คือรัฐจะจ่ายให้กับร้านค้าอีกครึ่งในวันถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่เป็นร้านค้าก็ต้องระวังนะครับ ว่าเอ๊ะเงินหายไปไหนครึ่งหนึ่ง ทำไมรัฐบาลไม่จ่ายให้ไหนบอกว่าจะช่วยครึ่งหนึ่งจริงๆรัฐบาลช่วยนะครับแต่จะช่วยช้าไป1วันนะครับเพราะว่าเขาจะดูว่าผู้มีสิทธิ์เนี่ยใน1วันเขาใช้เต็มวงเงิน300บาทหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นพอหลัง5ทุ่มไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการประมวลผลสรุปยอดใช้จ่ายในแต่ละวันของแต่ละคนนะครับว่าใครใช้ไปเท่าไหร่ขาดเหลืออะไรนะครับแล้วก็พอสรุปเสร็จประมวลผลแล้วพอ6โมงเช้าไอ้150บาทก็จะเด้งเข้ามาในแอปของทุกคนนะครับเหมือนเดิมในแต่ละวันการใช้จ่ายนะครับท่านจะต้องใช้จ่ายภายในวันที่ 23 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับก่อนหน้านั้นจะไม่ได้นะครับแม้ท่านจะได้รับ SMS ก่อนวันที่ 23 ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ใช้ท่านจะใช้ได้ก็คือ 23 6โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 31 ธันวา 63 ก็คือ 5 ทุ่มของวันสิ้นปีนะครับเรียกว่าท่านยังไปเคาน์ดาวน์ได้นะครับยังเอาเงินตรงนี้ไปใช้ได้เช่นกันหมายเหตุนะครับหากต้องการใช้สิทธิ์เท่าใดต้องเติมเงินเข้ากระเป๋า G Wallet เท่านั้นเช่นการใช้สิทธิ์100 บาทเราก็ต้องเติมเงิน100 บาทเมื่อท่านเติม100 บาทเนี่ยท่านก็สามารถซื้อของได้200 บาทขั้นตอนการเติมเงิน G Wallet นะครับมีทั้งหมด3อย่างเดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลแล้วจะมาสอนทุกอย่างเลยนะครับในการเติม G Wallet ทั้ง3แบบนะครับไม่มีการหักสิทธิ์หากใช้ไม่หมดในแต่ละวันระบบก็จะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้ เข้ายอดรวมของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ยกตัวอย่างเช่นในวันนั้นใช้แอปเป๋าตังซื้อของ100 บาท เท่ากับว่าเราจ่ายแค่50 บาทรัฐก็จะจ่าย50 บาทเพราะฉะนั้นสิทธิ์ในวันนั้นนะครับจะเหลือ100 บาท100 บาทไม่ได้หายไปไหนนะครับระบบก็จะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้นะครับเข้ายอดรวมของผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็จะคำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลา 6.00 น.ของทุกวันสิทธิ์ที่เหลือสามารถตรวจสอบในแอปเป๋าตังได้อย่างตัวอย่างนะครับท่านเหลือ100 บาท100 บาทก็จะย้อนกลับไปในระบบใหม่นะครับพออีกวันหนึ่งท่านก็จะได้สิทธิ์150 บาทเหมือนเดิมให้ท่านไปใช้จ่าย300 บาทในวันต่อไปนะครับในการเข้าร่วมของร้านค้านะครับร้านค้าที่ไม่ใช่นิติบุคคลใครที่เป็นนิติบุคคลนี่คือจบนะครับไม่ต้องเข้าร่วมนะครับสามารถลงทะเบียนผ่าน www.konlakhrueng.com หรือแจ้งผ่านสาขาของธนาคารกรุงไทย เริ่ม 1 ตุลาคมเป็นต้นไปหมายถึงวันนี้แหละครับเดี๋ยวมีอีกคลิปผมสอนลงทะเบียนให้แล้วนะครับท่านเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับร้านค้าที่เคยเข้าร่วมโครงการอื่น ให้เข้าไปตรวจสอบในแอปถุงเงินจะเจอ pop-up แจ้งให้เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งหรือไม่บางร้านเดิมจะเข้าร่วมไม่ได้เกี่ยวกับมาตรการนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเกี่ยวกับการเติมเงินเกี่ยวกับการโอนเงินเกี่ยวกับการสมัครสำหรับ10 ล้านคนนะครับจะทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับเรียกว่าครบทุกอย่างเท่าที่ท่านผู้ชมอยากจะรู้นะครับติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับวันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ